สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับใครๆก็เข้าครัวนะวันนี้โป้งมีเมนู ขนมอาจจะดูผิดฟอร์มไปสักหน่อยวันนี้ฮะผู้ชายหวานๆอย่างเราจะทำขนมหวานนิดหนึ่งนะครับทำได้ง่ายนะครับสะดวกแล้วก็ อร่อยอย่างที่คุณคาดไม่ถึงทีเดียวเพราะว่าไม่คาดว่ามันจะอร่อย <laughs> นะครับ Crazy Alaska สูตรตามนี้เลย อย่างแรกนะครับที่เห็นอยู่นี่นะฮะอาจจะงงมันคืออะไร บัตเตอร์เค้กครับผมอันนี้คุณผู้ชมซื้อได้ตามร้านทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตมีขายนะไม่ต้องมาทำเองก็ได้หรือถ้าอยากทำเองก็อันนั้นไปดูสูตรของจาเดียวมีวิธีอยู่ <laughs> นะครับผมเลมอนครับไข่ในที่นี้เราใช้แต่ไข่ขาวนะครับเพราะว่าส่วนประกอบหลักที่เราจะใช้คือเมอแรงนะฮะวันนี้เราจะตี French meringue กันดังนั้นก็จะมีไข่ขาวนะครับน้ำตาลผมเลือกใช้เป็นน้ำตาลแบบ caster sugar นะครับก็คือน้ำตาลละเอียดแต่ว่า ไม่ใช่ icing sugar นะบางคนอาจจะสับสนแต่ว่าต้องบอกไว้เลยว่ามันไม่เหมือนกันแต่น้ำตาลตัวนี้เวลาเอามาตีพวกเมอแรงทำขนมอะไรเงี้ยมันจะละเอียดแล้วก็ทำได้ง่ายกว่า อ่ะกลับมาในถาดใบนี้นะครับที่เห็นอยู่นี่คือ cinnamon stick นะฮะหรือว่าก้านอบเชย นะครับบลูเบอรี่นะครับราสเบอรี่นะมาเพิ่มความเป็น fruity fruity ให้เมนูนี้หน่อยไอศครีมครับผมเลือกเอาตามอัธยาศัยเลยนะไม่ต้องเนี้ยบมากหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเรายัดอยู่ข้างในและที่เห็นอยู่นี่คือเป็น hazelnut syrup นะครับหรือจะใช้เป็น maple syrup หรือว่าน้ำผึ้งหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เรามาเสริมกลิ่นหอมๆกันหน่อย เมื่อกี้บอกแล้วยังเลมอนเราจะเพิ่ม citrusing ด้วยกลิ่นหอมของผิวเลมอน สำหรับอัตราส่วนนะครับเข้าไปดูได้ใน foodtravel.tv นะไปดูได้ตามนั้นเลยแล้วมาเริ่มทำกันเลยมา เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมจะเริ่มแล้วนะครับตอนนี้นี่ในโบนี้นะฮะมีแต่ไข่ขาวและไข่แดงแยกไว้เอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับผมแล้วก็เทคนิคของผมนะก็คือเอาไปโบไปแช่ให้เย็นเนี่ยเวลาวิสมันจะได้ง่ายนะครับลงน้ำตาลลงไปเลยนะครับแล้วก็ตีผมไม่ได้ตี เมอแรง แบบ handmade อย่างนี้มานานละตอนนี้เขาเลิกตีแบบ handmade กันนานแล้วแต่ว่าเราไม่ได้เรา homemade ผู้ชายหวานๆต้องทำขนมหวาน ค่อยๆลงไป caster sugar เนี่ยมันจะทำให้ น้ำตาลเนี่ยตีให้ละลายได้เร็วกว่าน้ำตาล ปกติทั่วไปนะครับจริงๆมีติดครัวไว้เจ๋งมากเลยฮะ caster sugar เอาไปชงกาแฟก็อร่อยดีนะละลายเร็วด้วย สังเกตแล้วมันจะแบบค่อนข้าง ฟอดขึ้นมานิดนึง โอเคผมจะตีจนเขา peak ขึ้นมานะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนมัน stiffing มัน peak ขึ้นมาแล้วเป็นยังไงนะ เอาละครับคุณผู้ชมดูสีสันสวยงามนี่มัน stuffing แล้วหนืดกำลังดี ผมจะพักไว้สักครู่หนึ่งแอบโยนใส่ตู้เย็นนะต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะ แอบชิมหน่อยเว้ย ที่เราตีนี้บอกก่อนนะครับคือ French meringue นะครับ เมอแรงมันจะมี3ประเภท French Italian แล้วก็ Swiss นะครับ French meringue ก็คือ ภาษาปากๆเลยเขาจะเรียกว่าเมอแรงดิบ ตีไข่ขาวกับน้ำตาลดื้อๆอย่างนี้เลย อิตาเลียนเขาจะใช้น้ำเชื่อม นะครับแทนน้ำตาล ส่วนสวิสก็เขาจะเอาไปตีบน เขาเรียก bain-marie หรือว่าไอ้น้ำนะครับมันก็จะมี texture ที่แตกต่างกันแต่ลองเกณฑ์นี่เมอแรง เนี่ยเจ๋งเลยผมจะไปพักเย็นนิดนึง อ่ะทีนี้ต่อเนื่องกันบนนี้เลย นะครับเราจะมาทำ เนื้อเค้กกัน นะครับวันนี้ผมมาแนวดิบเถื่อนนิดนึงนะต่อให้เป็นผู้ชายหวานๆแต่แอบดิบเถื่อนนิดนึง <laughs> ตากล้องยิ้มเดี๋ยวไปแทง <laughs> นะครับ เราจะใช้ บัตเตอร์เค้กนี่แหละนุ่มๆนะครับ เอามาเป็น เนื้อ ของเจ้า Crazy Alaska เราบางทีคุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกับชื่อ Bake Alaska blah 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 เราก็ ดูเป็นแนวฮะอันนี้เราเอามา adapt นะครับหั่นเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยเมนูอย่างนี้ก็ทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยอะไรอย่างนี้ นะครับ แต่ผมแนะนำนะคุณควรจะชิมเค้กของคุณก่อน สำคัญนะ โอเคเราจะได้รู้ว่าเราควรจะปรุงรสไปในทิศทางไหน มาดูกันนี่อย่างนี้ เอ้ยเดี๋ยวก่อนบนภาชนะครับ ผมใช้เขียงไม้เป็นภาชนะ โฟกัสยากนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดึงให้เอาละ เย้ <laughs> ประมาณนี้ นะครับ นี่คือภาชนะของเราเลยเดี๋ยวยังงง ว่าผมเอามาวางทำไมนะครับต่อเนื่องครับ ผมล้างมือแล้วนะขออนุญาตใช้มือเพราะว่าแหมทำอาหารคาวมันถนัดใช้มือนะ ไอศครีมวางข้างบน โหดเกิน <laughs> คือเข้าใจว่ามันจะแข็งพอไงมันแข็งไม่พอครับแปลว่ามันยังใช้เวลากับการบิวน้อยไปหน่อย <laughs> ไอติมวาง บัตเตอร์เค้กประกบ อัดเข้าไปเลย อัดเข้าไปเลยอย่าไปกลัว อัดเข้าไปอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ฮะด้านบน แผ่นหนึ่งไม่พอเว้ย แปะข้างบน สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้คือความมัน มันสุดๆช้อนดูดีหน่อยไม่มีแล้วเลยได้ละ เมอแรงที่เราตีไว้เมื่อครู่ครับ โอเคไหม กล้องโฟกัสโอเคเย่เย่ ปืดลงไปเลยคุณผู้ชม ปืดลงไปเลย เมอแรงเนี่ย texture เขาจะ ผมชอบเมอแรงตรงที่ texture เขาเจ๋งกว่าวิปครีม นี่ผมจะทำให้เขาเป็นตะปุ่มตะป่ำนิดนึง แต่อย่างเงี้ยนะครับความหนืดของเขาพอน้ำตาลกับไข่ขาวมาเจอกัน มันก็จะมี volume ของเขานิดนึง เก็บไปก่อน เดี๋ยวผมเอาไปใช้ต่อเมนูหน้านะครับ ตอนนี้มันจะดูเหมือนแบบ ผีน้อยแคสเปอร์หรืออะไรสักอย่างนะ ทีนี้ช่วยของผม ผมจะทำการ ฌาปนกิจเมอแรง เป็นไงครับคุณผู้ชมดูสี พระเจ้า สุดยอดจริง ไงสีสัน แหลมบอง นอกจากเราใช้ torch นะครับในการเป่าเมอแรงให้ได้สีให้มันแบบมีกลิ่น smoke กลิ่น burn เล็กๆแล้วนะ เขายังช่วยให้เจ้า เมอแรงเนี่ยเซ็ตตัวด้วยนะเป่าดีๆนะฮะอย่าไปเป่าลงเขียงเยอะเกินไปเดี๋ยวเขียงใช้อย่างอื่นต่อลำบากนะ ประมาณนี้เลย สวยยัง <laughs> ด้านนี้ดีกว่าไหมหรืออีกด้านนึงด้านนี้ดีกว่า ไปดูแบบ ชอบ <laughs> นะทีนี้ขั้นตอนตกแต่งลุย เบอร์รี่ทั้งหลาย เสิร์ฟคู่กันไป ผมจะวาง โปรยๆไปเลยนี่ลองล้อมเมอแรงไว้ น่าทานมากยังไงคุณผู้ชมดูง่ายนะทำง่ายด้วยเร็วสะดวกง่ายไหมเต้ยเยี่ยมเลย นะฮะ ใครคิดว่าโอ้โหต้องไป ทานแพงๆที่ร้านอย่างเดียว ไม่จำเป็นขอให้คุณมีไอเดียและที่สำคัญเข้าเน็ตได้นะ foodtravel.tv ขายของซะหน่อย ผมจะเพิ่ม citrusing นิดนึงฮะ เป็นเลมอนนะวันนี้ดิบเถื่อนนะ หอมเลมอนนี่หอม citrusing อย่างเดียวไม่พอผมยังมี cinnamon stick ฮะ หอมมากเวลาทานกาแฟผมก็จะต้องโดน cinnamon ด้วยคู่กัน ใช่เลยอะ perfect มี ไซรัปครับ ช้อนไปไหนหมดวะ เพิ่มความ ชุ่มฉ่ำ ให้กับ Crazy Alaska ของเรา ดัน เสร็จเรียบร้อย ท็อปไปด้วยเลยดีไหม เกยไปเลย เสร็จเรียบร้อยครับยกไหมยก Crazy Alaska ของผมนะครับส่วนผสมไปดูได้ foodtravel.tv นะเมนูเพียบวิธีทำง่ายนะอยากดูกี่รอบก็เปิดเข้าไปตราบใดที่เน็ตคุณแรงนะคุณ happy แน่นอนแล้วควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปด้วยกันกับผมนะ foodtravel.tv ครับ